สวัสดีค่ะทุกคนพามาเก็บพริกป่า พริกป่าแต่คนนี่แหละปลูกนะคะ เอามาปลูกไว้มันเป็นพริกพันธุ์ขาวนวล เนาะนี่ค่ะ สวยดี ไม่เน่านะคะ แต่ว่าเนี่ยรอบๆมัน ขึ้นเป็นป่าเลยทุกคน ก็คือในช่วงฤดูฝน ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ เนี่ย ยังมีดอกขาวๆขึ้นเต็มเลย นะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ย สวยมากเลยค่ะ นี่อย่างนี้ก็เก็บไปได้แล้วนะคะ เล็กเจ้าไปขยายพันธุ์นะ มันขยายพันธุ์ได้ค่ะเนี่ยเห็นไหมเม็ดสวยมาก ก็เพราะว่า พริกหน้าหน้าฝนเนี่ยฤดูฝนเนี่ยคือ มันจะเหลือง นะคะ ตรงนี้คือปลูกในบริเวณที่สูงหน่อยนะทุกคนแล้วก็ไม่ได้พรวนดินใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะคะ เนี่ยมันก็รอดเนี่ยค่ะ เม็ดสวยมากเลย สวยมากนี่ กำลังแบบ จะแดงแดงจะส้มๆเนี่ยค่ะ เก็บได้เลย เก็บง่ายมากเลยค่ะ มันจะชี้ฟ้านะทุกคน แล้วก็สีจะ สีจะขาวๆนวลๆนะคะ นี่สวยมาก นี่ด้านล่างก็มีนะ เนี่ย ก่อนหน้านี้คือดกกว่านี้นะคะ เล็กเก็บไป หลายรอบแล้วนะ อันนี้แหละเอาไปเผา เอาไปเผาแล้วก็กินกับก๋วยเตี๋ยว กินกับลาบนะคะ ได้เลย เนี่ย ขอบขอบมันก็จะรกหน่อย เนี่ยค่ะ ไม่มีแบบ คือไม่มีกุ้งแห้งเลยเนาะ ในช่วงหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรกับพริกนะ ยิ่งไปดูแล พรวนดินใส่ปุ๋ยอะไรแบบนี้นะคะ พริกยิ่งจะแบบว่า บางทีก็คือเหลืองยืนตายไปเลยนะทุกคน อันนี้คือเล็กเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเห็นไหม ดูดีๆนะคะ คือมันจะมีดอกพริกขึ้นมา ไม่ใส่ปุ๋ยจริงค่ะ นี่ เนี่ย ถ้าเก็บจริงๆก็ได้เยอะ อันนี้คือเก็บได้แล้วนะคะ พอนานไปเดี๋ยวมันจะส้มและแดงเองนะ เนี่ย ไม่มีเน่าก่อนแดงนะคะ มีอันนี้เป็นรอยนิดนึง น่าจะมีแมลงมาแทะนะคะ เนี่ยถ่ายให้ดู อ่า ถ้าดูจริงๆนะ ดูค่ะ พริกเม็ดเล็กๆที่ชี้ฟ้าขึ้นอ่ะ เยอะมากนะทุกคน มีหลายไซส์ด้วย ดกค่ะ ดกจริงๆ เดี๋ยวเล็กถือกล้องอีกมือนึงก็คือที่เหลือคือเล็กจะเก็บไปหมดเลย อันนี้ใส่แกงหน่อไม้ก็ได้นะคะ แกงเปิดอย่างนี้หรือว่าตำน้ำพริกก็ได้นะ พันนี้ เอาไปเผากินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ สวยดีนะ มาถ่ายให้ดูค่ะสำหรับพริกป่า หรือพริกตามมีตามเกิดปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ ปลูกไว้ ก็ทำแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยมาดูแลที่หลังหลังจากที่ฝนซาไปแล้วนะคะ สวยมากเลย นี่ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าทุกคน บ๊ายบาย